สวัสดีครับทางของเซียนวันนี้ครับสำหรับน้องๆมือใหม่นะครับที่มาเล่นเบ็ดนะครับเล่นไปแล้วคราวนี้เบ็ดมันพันกันนะครับในกรณีอย่างนี้ครับวันนี้ครับผมมาอยู่กับเซียนตั้งครับเซียนตั้งต้องบอกว่าเป็นเซียนผู้เชี่ยวชาญในการตกเบ็ดตกปลาตกทุกอย่างครับหลังๆก็เริ่มตกซับเอาไม่ใช่แล้วครับผมวันนี้ครับก็จะมาสอนน้องๆในการผูกใหม่นะครับผม ในการผูกตะขอเบ็ดเนาะเดี๋ยวน้องๆก็ดูไว้นะครับเราไว้ไปทำตามนะครับอันดับแรกเลยนะครับผม
ตัด
เอาเอามีดตะเล่นมาครับหรือใช้กรรไกรก็ได้นะครับผมนั่นไง
ตัดทิ้งครับ
อันดับสอง
ไม่มีครับ อันนี้
อันดับสองคือทำอะไรครับ
อันนี้ตัดตัดตัวเก่าทิ้งก่อนครับ
อ๋อตัดตัวเก่าทิ้งครับตัวที่มันพันนะครับ ตัดทิ้งก่อนนะครับผม น้องๆสามารถดูตามไปครับสามารถทำได้เลยนะครับผมอันดับต่อมาครับน้องๆดูนะครับในการผูก ง่ายๆครับน้องๆดูตามทำได้เลย อันดับแรกทำไงครับเซียน
ผมก็ทำ อันดับผมก็ทำครั้งแรกเหมือนกันครับ
เอเซียนถ่อมตัวครับจริงเซียนสบายหลับตาทำครับตอนเนี้ย อ่าครับผม มันทำเนี่ยไหนนะอธิบายเดี๋ยวว่า
นี่นะ
อ๋อเอ
ทำ
เอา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 
พับไปเนี่ยครับ
เอาทำนี้ทบกันนะครับประมาณเนี้ย
ทบกัน กันแล้วก็สอด
ครับผม สอดเข้าไปนะครับ
แวบ
นั่นไง ครับผมสอดเข้าไปแล้วอันดับต่อไป
ปลายที่เหลือ ปลายที่เหลือครับพันอย่างเดียวเลยครับ
ครับผมพันอย่างเดียวครับ
ครับ
เอาละครับอ่าพัน นะครับค่อยๆพันนะครับน้องๆครับ
ประมาณ ห้าหกรอบ
ห้าหกรอบเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองสิบสามสิบสี่
เจ็ดแปดเก้าสิบรอบก็ได้ครับ
หนึ่งสองสาม test test โลโลอ๋อไม่ใช่ทดลองใหม่แล้วครับอย่างนั้น นะครับ ก็ลองพอพันเสร็จแล้วนะครับ
มาเสียบใส่รูที่โผล่มาครับ
แล้วก็ แล้วก็เสียบใส่รู นะครับดูตามคลิปนะครับ นะครับพออย่างนั้นก็
ดึงครับดึงทางนี้
ดึง ดึง ดึงทางนี้
ดึงตัวยาวครับจัดทรงมาก่อนครับ
จัดทรงก่อนครับเก็บทรงมันก่อนครับอ่า อืมดึงตึงมากไหมครับ
สุดๆครับสุดเลย
ก็สุดๆครับ
ก็ตึงด้านนี้ก่อนแล้วก็จัดด้านสั้นๆเข้าไปจัด
ครับ
เสร็จแล้วครับ
โอเคครับพอเสร็จแล้วก็มันก็จะเสร็จแล้วเราก็จะมาเก็บงานนะครับ
ครับถ้ามีไฟแช็กก็ตัดลนได้ครับ
อืม
มีปะ
ไฟแช็กนะครับ ไฟแช็กนะครับเดี๋ยวเราหาแป๊บหนึ่ง
ไก่ไม่เข้าครับ
นี่ครับผม ถ้าเรามีไฟแช็กนะครับ
แล้วก็บุหรี่มาจุด
เรามาจุดแล้วก็ดูดฉลองเอ้ยจุ้ยไม่ใช่แล้วครับ นะครับเราก็มาลนๆ
ครับเก็บงานครับ
แค่นี้ถือว่า perfect ทางของเซียนโอ้โห นี่ครับเซียนตั้งของเราครับโฉมหน้าโฉมหน้าคนนี้นะครับเซียนคนต่อไปครับต่อจากสาระตั้ม ชื่อในวงการสาระตั้ง ใช่ไหม ต่อไปคืออันนี้คือเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ต่อไปก็คือเราคาดเราต้องร้อยก่อน
อ๋อครับถ้าเป็นกรณีอย่างนี้คือคือ
ทำไมครับ
ผิดครับต้องมาตัดครับทำใหม่เพราะเรายังไม่ได้ร้อยสายนี่ครับ โอ้ โอ้ ก็ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆดูวิธีการทำเมื่อกี้นะครับแล้วเราก็ทำตามนะครับแต่ก่อนอื่นต้องร้อยสายก่อนนะครับผมแต่เมื่อกี้เราผิดพลาดไปนิดนึงครับทำลัดขั้นตอนนะครับผมนะถ้าเพื่อนๆอยากได้สาระดีๆแบบนี้ครับติดตามช่อง Man Online ไว้ครับเดี๋ยวเราจะมีการทางของเซียนครับมีหลายๆอย่างครับที่เซียนเซียนจะพาเราทำนะครับผม วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ